ก็อีกคนชื่อแก้มที่มันเข้ามาพักใหม่อะสิ ปากดีสุดๆ โอ้ยมันทักฉัน หาว่าฉันน่ะใช้กระเป๋า ซะหรูเลย
ใส่ ส้นสูงขนาดนั้นไม่กลัวล้มเหรอ
นี่แกเป็นอะไรกับฉันมากปะ
ก็ไม่นะ แต่ ถอดรองเท้าก่อนไหม ใส่รองเท้าเข้าบ้านอะ สงสารเวรคนทำความสะอาด
นี่มึงกวนตีนกูเหรอ ฮะ
เฮ้ย แกหยุดก่อนหยุดก่อนใจเย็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 นแกใจเย็น นี่ไปกินรังแตนที่ไหนมาเนี่ย คิ้วนี่มัดกันเป็นโบเชีย
อืม ก็อีกคนชื่อแก้มที่มันเข้ามาพักใหม่อะสิ ปากดีสุดๆ โอ้ยมันทักฉัน หาว่าฉันน่ะใช้กระเป๋า ซะหรูเลย
แก้มเหรอ ไม่เห็นเคยได้ยินชื่อเลย เข้ามาใหม่เหรอวะ
เอ๊ะ ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ แกก็ลองเช็คไลน์กลุ่มบ้านดูสิ
อ่ะ
อืม
เราลองดูดิ เฮ้ย นี่มันเพื่อนเก่าฉันสมัยมัธยมนี่หว่า
ฮะ นี่แกคบเพื่อนปากเสียงั้นเหรอ
แกอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าเท่าที่ฉันรู้จักแกเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
โอ้ย ถ้าไม่เชื่อฉันอ่ะ แกก็ลองไปเจอดูสิ แต่ฉันอ่ะ ขอบายแล้วกันนะ หึ
อืม งั้นเอากระเป๋าแกมาแล้วกัน
แกจะเอากระเป๋าฉันไปทำไมวะ
เออน่าแกรออยู่นี่แหละ ฉันมา
อะไร เฮ้ย
แก้ม จำฉันได้ปะ
แบมมหกทับสองปะ
ใช่เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะจำฉันได้ด้วยเป็นไงสบายดี้ไหม
จำได สบายดี
เพิ่งได้ข่าวว่าแกเพิ่งย้ายมาอยู่หอเดียวกัน
อืมก็ เพิ่งย้ายมาเมื่อสองสามวันก่อนอะ ถามเลยดิไอ้กระเป๋าอันนี้มันฮิตหรอ
ใช่ สวยไหม
อืม
แพงด้วยนะ
ก็สวยดี ก็วันก่อนอะเห็นมีคนใช้กระเป๋าแบบเนี้ยแหละ เห็นมันจะร่วง ก็เลยบอกเขาว่าให้สะพายดีๆหน่อยว่าเห็นกระเป๋ามันแพง แล้วเขาก็ตึงตังตึงตังตังเข้าบ้านไปเลย
นั่นไง ฉันว่าแล้ว เธอนี่ยังเข้าสังคมไม่เก่งเหมือนเดิมเลย
ฮะ
ไป เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะเลย
ใส่ส้นสูงขนาดนั้นไม่กลัวล้มเหรอ
นี่แกเป็นอะไรกับฉันมากปะ
ก็ไม่นะ แต่ถอดรองเท้าก่อนไหม ใส่รองเท้าเข้าบ้านอะสงสารเวรคนทำความสะอาด
นี่มึงกวนตีนกูเหรอ ฮะ
เฮ้ย แกหยุดก่อนหยุดก่อนใจเย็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 นแกใจเย็น เฮ้ย แกทำอะไรใจเย็นดิวะ
ก็เพื่อนเก่าแกมันกวนประสาทนะสิ
แก้ม ก่อนหน้านี้แกพูดกับเพนว่ายังไงนะ
ก็บอกว่าให้ถอดรองเท้าก่อนเวรคนทำความสะอาดมันน่าสงสาร
แกดูสิ มันยังแซะฉันเนี่ยเรื่องรองเท้าส้นสูงเนี่ยว่าจะใส่แล้วจะล้มอ่ะ
โอ้ยแกฉันจะบ้าตายยายแก้มอ่ะมันเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเว้ย มันเป็นคนเข้าสังคมไม่เป็น ที่มันเตือนแกก็เพราะเป็นห่วงแกเว้ย
เป็นห่วงฉันทำไม แกอย่ามาแก้ต่างให้เพื่อนแกเลย มันน่ะปากดีตั้งแต่กระเป๋าแล้ว
เรื่องกระเป๋าน่ะ แก้มมันก็เห็นว่ากระเป๋าแกมันจะร่วง มันก็เลยเตือน
อืม
แก้มไหนพูดสิ
ก็วันนั้นเห็นก้มลงไปใส่รองเท้าแล้วกระเป๋ามันจะไหล ก็เลยบอกว่าให้สะพายกระเป๋าดี
แล้วเรื่องส้นสูงเมื่อกี้ล่ะ
ๆ เอ้าก็ใส่ส้นสูงนานๆแล้วมันจะปวดเท้าไม่ใช่ไง
แล้วก็ไม่ควรใส่รองเท้าเข้ามาในบ้านด้วยจ้า
ก็มันชินนี่
ขอโทษนะ เราเข้าสังคมไม่เก่งอะเราไม่รู้ว่าอะไรพูดได้อะไรพูดไม่ได้ เราก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อนอะ
โอ๊ยไม่ต้องคิดมาก ฉันนี่ไงที่ชอบแก ชอบความซื่อๆของแกนี่แหละ ถึงแกจะซื่อไปหน่อยก็เหอะ
แต่ฉันเองก็ไม่โกรธหรอก ฉันเองก็เป็นคนนิสัยหงุดหงิดง่ายอะแต่คราวหน้าคราวหลังอะแกอย่าทักแบบนี้นะ ถ้าไม่ใช่ฉันอะแกโดนตบไปแล้ว
แต่เมื่อกี้ได้ข่าวว่าเกือบตบแล้วนะแก
อืม
อะไรเล่าก็คนไม่รู้นี่
แก้มเป็นห่วงได้นะแต่แกต้องใช้คำที่มันดีกว่านี้เพราะไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะเข้าใจแกแบบฉันน่ะ
อืมเข้าใจแล้ว
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเราไปกินข้าวกันปะ
ไปหิวแย่แล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อะไรอ่ะ
ถอดรองเท้าก่อนไหม
โอ๊ย ถอดก็ได้เออ
คล้ำตรงไหนทาตรงนั้นเร่งผิวใสด้วยซิตราหัวเชื้อ
เร่งผิวใสในสามวันขาวคล้ำศอกด้านง่ามขาซอกคอแขนขาทาได้หมดทาตรงไหนขาวตรงนั้นใสชัวร์
เป็นหัวเชื้อวิซีไฮยาเข้มข้นเปลี่ยนผิวหมองเข่าค้ำ
ให้กลับมาใสฉ่ำเด้งขึ้นในสามวัน